สวัสดีครับ วันนี้รู้ก่อนใครกับมังกรปีศาจเนอะ666 คินะครับกับเบเรียลนะครับ มังกรปีศาจ66 คิเบเรียลเนอะมาในร่างใหม่ของไฮบีสนะครับ power 13,000 defense 13,000 มี 3 critical นะครับ call ด้วยการวางทับและจ่าย 2 gauge เนอะวางทับเบเรียลเนอะเบเรียลตัวเก่าจ่าย 3 gauge เนอะอันนี้วางทับจ่ายอีก 2 gauge นะครับ สามารถ counter call จากมือได้เนอะโดยการจ่าย life นะไม่ใช่จ่าย life ถ้าเรามี life หนึ่งหน่วยนะสามารถที่ counter call แล้วลงทับได้นะ สามารถลงทับตัวเองได้เหมือนกันนะแต่ต้องมีเบเรียลร่างแรกก่อนนะเพราะว่าไม่งั้นตัวแรกมันจะโผล่มาไม่ได้นะครับ แล้วก็ monster มังกรปีศาจทุกใบกันทำลายกันกลับขึ้นมือและ ไม่ถูกลดคีนะ มันเป็น 66 คีแล้วนะ แล้วก็ถ้าเรา life เป็น 1 หน่วยนะครับ monster มังกรปีศาจทุกใบได้รับ penetrate และ critical เหล่านั้นจะได้รับเป็น 666 นะแจกให้ทุกใบเลยนะ ปกติเบเรียลตัวเก่าแค่ตัวเองอย่างเดียวก็หนาหนักหนาสาหัสแล้วนะ อันนี้แจกให้ทุกใบเลย ตีเข้าสักตัวนี่มีปิดกล่องไปเลยนะฮิวเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ มี triple attack นะครับแล้วมี move นะ ต่อไปครับกับ Deer Pod Recharger นะครับ เป็นตัว charge and draw นะจ่ายถ้าเรามี life หนึ่งหน่วยนะสามารถใช้โดยไม่ต้องจ่าย call cost ได้นะ call cost ด้วยการจ่าย life 2หน่วยครับ ได้ 2 gauge หากมี 6 หน่วยหรือต่ำกว่าได้จั่ว 2 ด้วยนะครับ ชุดนี้นะครับก็เป็นชุดของ s-cbt03 นะ Ultimate Unite นะครับ ก็มีแบบกล่องเนอะก็แล้วก็แบบแยกสายนะแอดมินลงแบบแยกสายแบบละ 1 ใบไว้นะครับเผื่อใครอยากจะได้แบบ 5 ใบก็สามารถที่จะไปกด 5 ใบได้เลยนะ หมายเลขเนะหมายเลขก็คือ P7713 นะครับ ส่วนใครอยากจะได้แบบฟอยล์หรูเนอะตัว เดโบลอสเนอะก็จะมีของฟอยล์หรูอยู่เช่นกันนะครับอันนี้แยกกันเนอะ P7887 เนอะแอดมินเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ มังกรปีศาจอมตะกัตโทนี่เนอะกัตโทนี่คือความตะกะนะpower 8,000 นะครับ defense 5,000 นะครับ มี2 critical เป็นไซส์3นะครับ หากเรามี life 6 หน่วยหรือต่ำกว่าครับ ไซส์จะลดลง 3 ด้วยนะ แล้วมีความสามารถแบบเคาน์เตอร์ครับ หากเรามี life 6 หน่วยหรือต่ำกว่าเลือกการ์ดบนสนามของคู่แข่ง 1 ใบครับนำการ์ดที่เลือกลง drop เลยนะ แล้วถ้าทำก็ทำลาย เราเอาการ์ดนี้ลง drop แล้วก็ทำลายการ์ดที่เลือกนะถ้าทำลายได้ก็จะได้ทิ้ง gauge แล้วคู่แข่งทิ้งมือด้วยนะ เป็น deck ที่เน้นการทิ้ง gauge เป็นหลักเลยนะครับนะ ก็ทำลายการ์ดนะไม่ใช่ลง drop นะทำลายการ์ดที่เลือก แล้วก็เมื่อการ์ดนี้ตีครับหากมี 6 life หรือต่ำกว่านะครับ จะได้รับ double attack ด้วยนะครับ ก็เป็นตัวเคาน์เตอร์นะไซส์ลด 3 ต่อครับกับบัดดี้พายนะครับเป็นเวทเซตนะครับกับมังกรปีศาจนะครับ สามารถในความสามารถของมังกรปีศาจกันโดนยกเลิกนะแล้วก็เมื่อ monster เข้าสู่สนามเรานะครับได้ gauge นะครับหากเรามี life หนึ่งหน่วยครับ จะได้ gauge อีกหนึ่งเนะและจั่วด้วยนะ ก็ถ้าปกติก็จะได้ gauge เดียวนะแต่ถ้าเกิด life เหลือหนึ่งก็จะได้ทั้ง gauge และทั้งจั่วเลย นะครับโอเคนะครับกับสายของมังกรปีศาจเนอะถ้าใครอยากจะเล่นมังกรปีศาจเบเลียว66 คินะครับก็สามารถที่จะไปสั่งเนอะอันนี้เบเลียวอยู่ในชุดของ SBT 05นะก็รีบไปสั่งกันได้เลยสำหรับวันนี้แอดมินโอปอก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย